น้องแผ่นดินน้องเจริญไวโตวขึ้นทุกวันเสร์ฟความน่ารักอย่างไม่อันมาแรงใครเห็นก็สุขสตรน,น้องแผ่นดินเป็นขวัญใจตัวใหม่ที่นักท่องเที่ยวต่างแวะไปเที่ยวหาไม่ขาดสายท่านไปชมความน่ารักของน้องแผ่นดินเจ้าเสือดาวน้อยที่คอยท่านอยู่นะชีย,ยใหม่ในซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ในซาฟารีท่องเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่เที่ยวไหนดีเชียงใหม่ในซาฟารีโดยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำน,นักงานเชียงใหม่ ในซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงนคนคณะคอนขอเชิญนักท่องเที่ยวเดินชมสัตว์ชมความน่ารักการที่อยู่แบบธรรมชาติที่น่าศึกษาอย่างสุขสันต์มากมายพบความตื่นตาน่ารักน้องเอวาเอวาเสือโคร่งสีทองพี่ลูนา่าลูนา่าหรือนั่งรถชมสัตว์สุดชิลสมจริงสุดตื่นเต้นเราใจกับสัตว์จากทุกมุมโลกที่อยู่แบบธรรมชาติในแต่ละส่วนจัดโชว์เชียงใหม่ในซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา11นาถึง22นเปิดจำหน่ายบัตรเวลา21นาสามารถบอกินมาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ใน s a f a r ี .com สอบถามเพิ่มเติมโทร053999000เชียงใหม่ในซาฟารีใน s าฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ในซาฟารี